ເຮັດນ້ຳຢາສະຜົມ ຕ້ອງເຮັດໄຟອ່ອນໆເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນກິ່ນເນີ້ຍ ໃຫ້ມັນບວບໆຄ່ອຍໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ ໄຟອ່ອນໆບວບໆຈັ່ງຊີ້. ເຊິ່ງຢູ່ໃນໝໍ້ນີ້ເນາະ ກໍຈະມີໝາກຂີ້ຫູດເນາະ ໝາກຂີ້ຫູດ ໝາກຂີ້ຫູດເນາະ ເນີ້ຍກໍຄືໝາກຂີ້ຫູດ ຕົ້ມຈົນໃຫ້ມັນເປື່ອຍເລະໆແນວນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍຂີງເນາະ ເນີ້ຍ ຂີງ. ສູດນີ້ແມ່ນສູດເຮັດໃຫ້ຜົມດົກດຳເນາະ ຜົມດົກດຳ. ຜູ້ໃດຜົມຫງອກກໍກັບມາເປັນຜົມດຳຄືເກົ່າເນາະ ຜົມດຳ ຫຼືວ່າມັนจะออกเป็นสีส้ม มันออกจะเป็นสีอ่า เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาล. แล้วผู้ใดผมหงอกเนาะ เราก็จะใส่ อ่า ใส่ไปใส่ไปจนฮอดสี่ห้าหกเดือนหั้นนะ แล้วมันก็ผมเราก็จะค่อยๆดำเข้าไปเนาะ. สูตรนี้จะเป็นสูตรอ่า ผมดกดำ แล้วก็อันกระจัดรังแคเนาะ บ่มีรังแคเนาะ. คือค่ะ คือข้อยเองเนาะก็มักเป็นรังแค ทุกคนอาจจะเห็นและรู้เลยว่า เออ หัวข้อยส่วนหลายมักเป็นรังแค. ข้อยใช้สูตรนี้เนาะ ใช้สูตรนี้สระแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ แล้วก็ผมเฮาก็เริ่ม เริ่มบ่มีรังแค หัวเฮาก็บ่มีรังแค แล้วก็บ่คันหลายปานใด. ซึ่งว่าเฮาสิมีหมากขี้หูดเนาะ หมากขี้หูดโลหนึ่ง หมากขี้หูดโลหนึ่ง ขิงหนึ่งปอม หนึ่งปอมใหญ่เนาะ หนึ่งปอมใหญ่อาจจะเป็นขีดหนึ่งหรือว่าขีดครึ่งขิงเนาะ. แล้วก็ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ก็จะเป็นสองขีดเนาะ ดอกอัญชันสองขีด ก็จะจะก็อยู่ประมาณนี้. แล้วเราก็เอามาต้มใส่น้ำ น้ำนี่ก็จะเอามาท่วมหมาดๆพอประมาณมันเนาะ หมาดๆของมันเท่านั้นเนาะ. หลังจากนั้นแล้วเราก็เอามาต้มไฟค่อยๆ ให้มันฟดเบาๆจังซี่ซื่อๆเนาะ เพราะว่าคันเราไฟแฮงหลายน้ำมันจะแห้ง แต่มันจะไหม้เฮ็ดให้เราสิบ่ได้น้ำเนาะ. อ่า อันนี้ก็สูตร สูตรยา สูตรอ่า อ่า น้ำยาหมักผมว่าซั่นไป แบบว่ายาหมักผม แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำยาสระผมอีกบาทหนึ่งเนาะ สิเฮ็ดน้ำยาสระผมอีกบาทหนึ่งให้เบิ่ง. ตัวนี้แม่นหมักผมเนาะ หมักผม อ่า ไปก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆ.